สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สวนสัตว์ขอนแก่นของเราอีกเช่นเคยครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับกับผมชื่อว่านายปองภพห้อยปัดนะครับวิทยากรจากฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่นวันนี้ตามติดชีวิตนกฟลามิงโกของเราก็ถึง EP สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ซึ่งส่วนจัดแสดงด้านหลังของเรานะครับก็จะเป็นนกฟลามิงโกแคริบเบียนนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะได้เกร็ดความรู้และก็ความรู้กลับไปอย่างแน่นอนครับผม ครับสำหรับนกฟลามิงโกแคริบเบียนนะครับลักษณะเด่นๆของเขาเลยก็คือในเรื่องของสีครับก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะครับแต่จะเป็นสีชมพูที่เป็นสีชมพูสีหลักนะครับผม ครับสำหรับสีแต่ละตัวนะครับก็จะมีความต่างกันนะครับก็คือการกินอาหารของเขานะครับก็จะกินอาหารที่แตกต่างกันในธรรมชาตินะครับก็จะได้รับเม็ดสีแตกต่างกันออกไปนะครับ ครับสำหรับนกฟลามิงโกนะครับก็จะเริ่มผสมพันธุ์นะครับช่วงอายุ 6 ปีขึ้นไปนะครับซึ่งจะผสมพันธุ์ในช่วงฤดูหนาวนะครับก็จะวางไข่ 1 ฟองต่อครั้งนะครับแล้วก็จะใช้ระยะเวลาในการฟักนะครับ 28-32 วันนั่นเองครับ รู้หรือไม่ทำไมนกฟลามิงโกถึงยืนขาเดียวในน้ำวันนี้ฝ่ายการศึกษามีคำตอบครับผม ครับสำหรับการยืนขาเดียวของนกฟลามิงโกนะครับก็มี 2 ปัจจัยหลักด้วยกันครับผม 1. เพื่อรักษาอุณหภูมิ 2. เพื่อรักษาพลังงาน ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จบคลิปไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนกฟลามิงโกใหญ่หรือฟลามิงโกแคริบเบียนนั่นเองครับเราก็ได้เกร็ดความรู้มากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้ซึ่ง EP หน้านะครับ EP หน้าเราก็ยังตามติดกับน้องๆสัตว์ภายในสวนสัตว์ขอนแก่นอยู่นะครับซึ่งจะเป็นตัวอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้วิทยากรจากฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่นขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ